five Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
ศรีจันทร์ Skin Essential Compact Powder แป้งแนบเนื้อบางเบา เป็นธรรมชาติ เนียนกริบแนบสนิทผิว
สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ อาจารย์วรากรพูดถึงหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อว่า The Contrarian's Guide to Leadership นะฮะของ ดอกเตอร์ Stephen Sample ซึ่งเป็นที่กล่าวขวัญกันอย่างมากนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ชื่อหนังสือก็บอกกันตรงๆเลยว่าเป็นคำชี้แนะนะการเป็นผู้นำจากสายตาของคนขวางโลกนะครับ ถ้าเราแปลคำว่า contrarian นะมันก็จะแปลได้ว่าคนที่มีแนวคิดทัศนคติมุมมองอะไรเนี่ยที่คิดตรงข้ามกับคนส่วนใหญ่นะครับไม่ใช่เห็นต่างเดียวแต่ว่าเป็นลักษณะแบบมีความแบบขวางโลกอะคือถ้าแปลภาษาไทยคำว่าขวางโลกผมว่าตรงประเด็นที่สุดละซึ่งเป็นแง่มุมที่ยุให้คิดต่างไปจากหนังสือตำราเล่มอื่นๆนะครับและที่สำคัญเนี่ยมันน่าสนใจแล้วว่ากลับดูเข้าท่าซะด้วยนะดร.สตีเฟน แซมเพิลเนี่ยเรียนจบปริญญาเอกด้านวิศวกรรมไฟฟ้าจาก University of Illinois ที่ Urbana-Champaign นะครับเป็นมหาวิทยาลัยที่คนไทยไปเรียนเยอะมากๆเลยนะฮะเพื่อนผมจบที่นี่กันหลายคนเลยทีเดียวนะฮะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยที่อยู่หลายปีนะครับเขียนหนังสือและบทความหลายชิ้นเคยเป็นอธิการบดีของเอ่อมหาวิทยาลัยแห่งรัฐนิวยอร์กที่บัฟฟาโลนะครับที่เรียกว่า SUNY SUNY Buffalo นะฮะ S U N Y นะ State University of New York นะฮะที่บัฟฟาโลนะครับระหว่าง หนึ่งเก้าแปดสอง ถึง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง แล้วก็ย้ายเป็นอธิการบดีที่ University of Southern California หรือว่า ยู เอส ซี เนี่ยนะครับระหว่างปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ถึงปี สองพันสิบ นะครับยาวนานเลยนะฮะโดยประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในการเป็นอธิการบดีของสองมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ดร.สตีเฟน แซมเพิลเนี่ยจากไปในปี สองพันสิบหก นะฮะด้วยวัย เจ็ดสิบหก ปีหนังสือดังเล่มนี้สกัดมาจากประสบการณ์ยาวนานของดร.แซมเพิลในฐานะผู้นำมหาวิทยาลัยนะครับกรรมการบริษัท ผู้นำกิจการสังคมนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์ด้วยเนี่ยนะครับเป็นผู้บริหารด้วยเนี่ยดร.แซมเพิลบอกตั้งแต่ต้นเลยว่าความเป็นผู้นำเป็นศิลปะไม่ใช่วิทยาศาสตร์ความเป็นผู้นำเป็นศิลปะไม่ใช่วิทยาศาสตร์คล้ายกับดนตรีกิจกรรมหรือบทกวีมากกว่าจะเป็นเรื่องที่สามารถเขียนออกมาเป็นสูตรได้นะดร.แซมเพิลเนี่ยบอกว่าความคิดของผู้นำขวางโลกแตกต่างจากคนอื่นๆด้วยกันหกประการนะครับซึ่งจะทำให้ประสบความสำเร็จในงานทุกลักษณะไม่ว่าจะเป็นองค์กรเอกชนองค์กรราชการหรือองค์กรการกุศลนั่นก็คืออันที่หนึ่งคิดแบบสีเทาและเสรีนะฮะการคิดแบบสีเทาคือการหลุดพ้นจากความคิดแบบสองขั้วนะฮะก็คือว่าความคิดสองขั้วคือว่าไม่ขาวก็ดำหรือไม่ถูกก็ผิดนะแล้วก็อีกข้างนึงก็เป็นไม่เห็นด้วยไปเลยนะครับซึ่งจะก่อให้เกิดความเป็นเสรีเชิงวิชาการแล้วก็ความเป็นเสรีอย่างสร้างสรรค์ด้วยนะครับการคิดแบบนี้ทำให้ท้าทายสมมติฐานที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจต่างๆได้เช่น การเปิดประเทศหลังล็อกดาวน์นั้น ไม่ได้แต่เพียงคิดว่าเปิดหรือไม่เปิด แต่ต้องตั้งสมมติฐานไปถึงปัจจัยที่อยู่เบื้องหลังเช่น เชื่อว่าการแพร่ระบาดของโรค หยุดหรือยัง ควบคุมได้ระดับไหนมีหลักฐานแค่ไหน ซึ่งทำให้การตัดสินใจมีคุณภาพมากกว่า อันหนึ่งผู้นำขวางโลกต้องพยายามเก็บความคิดที่ขัดแย้งกันไว้ และมุมมองกว้าง ไว้ในใจให้นานเข้าไว้ต้องเก็บความคิดไว้ในใจให้นานเข้าไว้นั่นเอง ข้อที่สองคือการเลื่อนการตัดสินใจนะครับจงอย่าด่วนตัดสินใจเรื่องใดในวันนี้ถ้ายังสามารถเลื่อนไปเป็นพรุ่งนี้ได้ หากมีเหตุผลเพียงพอที่จะคอย อย่าด่วนตัดสินใจ การยืดเวลาจะช่วยหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะครับ การตัดสินใจอย่างรีบด่วนก่อนจะได้รับข้อมูลใหม่ ที่สำคัญนะฮะ ก็อาจจะสร้างความเสียหายได้มากนะฮะ ดรแซมเปิลเนี่ยออกตัวก่อนเลยว่าการเลื่อนการตัดสินใจไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นคนลังเลหรือไม่กล้าตัดสินใจ การเลื่อนออกไปมีสองลักษณะคือเลื่อนออกไปอย่างมีศิลปะกับเลื่อนออกไปอย่างขี้ขลาด โดยในเรื่องที่เลื่อนออกไปไม่ได้นะฮะก็ต้องตัดสินใจทันที ประการสำคัญก็คือว่าผู้นำต้องพยายามอย่าเสี่ยงกับการสูญเสียความควบคุมในการตัดสินใจ นะครับ อันที่สามคือมอบอำนาจในการตัดสินใจนะครับการมอบอำนาจในยามที่เหมาะสมแก่ลูกน้องจะทำให้เกิดสองสิ่งหนึ่งคือเพิ่มความสามารถของลูกน้องในการตัดสินใจและเท่ากับดึงลูกน้องให้เข้ามาเกี่ยวพันกับงานอย่างลึกซึ้งและสองช่วยป้องกันไม่ให้คนหนึ่งคนใดเป็นอุปสรรคของความก้าวหน้าขององค์กร ต้องไม่ลืมว่าการมอบอำนาจในการตัดสินใจนั้นคือการพัฒนาคนนั่นเอง ข้อที่สี่จงรับฟังผู้เชี่ยวชาญแต่อย่าทำตามแบบหลับหูหลับตา การรับฟังความคิดเห็นผู้เชี่ยวชาญเป็นขั้นตอนสำคัญของกระบวนการการตัดสินใจ แต่อย่าไว้วางใจอย่างไม่ลืมหูลืมตาว่าคนเหล่านี้รู้ทุกเรื่องนะครับเพราะคนเหล่านี้ก็อาจจะมีข้อบกพร่องความลำเอียงหรือไม่ก็มี hidden agenda อยู่ก็ได้นะฮะการรับฟังผู้เชี่ยวชาญพร้อมกับพยายามมีมุมมองตรงข้ามจะช่วยลดอคติลงได้นะครับช่วยลด การตัดสินใจที่จะมีแนวโน้มจะไป เรียกว่าไปเห็นด้วยเนี่ยกับผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ลดความผิดพลาดลงได้นะกระบวนการในการท้าทายความคิดนี้นะครับ ข้อที่ห้านะครับหาสมดุลระหว่างการรับฟังกับการโน้มน้าวคนอื่นให้เห็นพ้องเนี่ย ผู้นำขวางโลกรู้ว่าการสร้างความสมดุลระหว่างการรับฟังความเห็นกับการพูดโน้มน้าวคนอื่นและได้รับความเห็นสะท้อนกลับจากลูกน้องเป็นอย่างไรนะครับ ผู้นำที่ลืมโน้มน้าวคนอื่นให้เห็นวิสัยทัศน์และความคิดของตนอาจตกม้าตายได้ ปัญหาเรื่องการประชาสัมพันธ์นั้นเป็นเรื่องใหญ่กว่าที่หลายคนคิดนะฮะไม่ใช่เรื่องเล่นเลยทีเดียวผู้นำที่ขาดวิสัยทัศน์เท่ากับไม่ได้ให้เหตุผลของการเดินหน้าแก่ผู้ตามเลย และผู้นำที่ไม่รับฟังคนอื่นก็จะมีภาพของผู้นำเผด็จการ ซึ่งภาพเหล่านี้นี่เป็นตัดทอนโอกาสที่ทีมงานจะร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นคุณค่าส่วนรวมได้นะครับ ข้อที่หกก็คือว่าการเป็นผู้นำกับการทำตัวเป็นผู้นำนะฮะดรแซมโปย้ำว่าคนส่วนใหญ่ต้องการเป็นผู้นำแต่น้อยคนนักที่จะทำตัวเป็นผู้นำ นะ คือ อำนาจบารมีและคำสรรเสริญเนี่ยดึงดูดผู้นำประเภทแรกที่อยากจะต้องการเป็นผู้นำนะครับ ซึ่งก็คือ to be leader ในขณะที่ ผู้นำประเภทหลังหรือว่า to do leadership นั้นเข้าใจว่าเวลาส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยใช้ไปในการกำกับดูแลเรื่องเป็นกิจวัตรให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีและเป็นปกติ มีเวลาส่วนน้อยเท่านั้นที่เขาจะใช้ผลักดันเรื่องใหม่ๆ ให้เดินไปข้างหน้า ผู้นำขวางโลกต้องเข้าใจลักษณะเช่นนี้ว่าเป็นธรรมชาติของงานผู้นำ ดังนั้นจะต้องรู้ว่าจะอุทิศเวลาส่วนน้อยที่สำคัญยิ่งนี้อย่างไรนะครับ คำแนะนำหกข้อนี้อาจจะฟังดูแปลกแต่ลืมว่านี่คือแนวคิดของคนที่จั่วหัวตั้งแต่เปิดเล่มเลยว่าขวางโลกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องสวนทางกับความคิดของหลายๆคนทีเดียว อย่างไรก็ดีเนี่ยหก argument นี้เนี่ยน่าสนใจนะครับแล้วก็น่าไปขบคิดต่อด้วยเพราะว่า มันเป็นความคิดของคนที่ประสบความสำเร็จมากคนหนึ่งนะฮะที่ได้กลั่นกรองออกมานะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับ สวัสดีครับ
five Minute Podcast Presented by.
ศรีจันทร์ Skin Essential Series.